ทำให้ลูกใหญ่
ลูกใหญ่
ทลายใหญ่
ทลายใหญ่
น้ำหนักดี
น้ำหนักดีครับ
แต่แอมโปนี่สองโลนะ
เป็นไงครับ
มันแตกต่างกับหนึ่งกิโลยังไงพี่วิทูล
โอ้อันนี้ใส่ได้มากกว่า แล้วก็คุณภาพคับแก้วฮะ
คุณภาพครับแก้วด้วยนะครับ
ลองใช้ดู ถ้าใครไม่คิดว่าไม่กล้ามาได้เลย ผมให้ใช้ได้ ลองดู
สวัสดีอีกครั้งนะครับวันนี้ผมนะครับบอสโคและก็โค้ชเอกวันนี้เราจะไปรู้จักกับเจ้าของสวนนะครับไปกันเลยครับ
ครับผมวิทูลกิติสุขตระกูลครับอำเภอพุนพินตำบลตะปานฮะได้ใช้แอมโป
อืม
สิบแปดนี้มาสองครั้ง แต่ผลลัพธ์ออกมาสุดๆเลยครับ
ครับ
สุดยอดที่ผมได้รับคือหนึ่งเมล็ดใหญ่ลายใหญ่ น้ำหนักดีครับ
เมล็ดใหญ่ลายใหญ่ทลาย
น้ำหนักดีทลายดี
โอ้โห
ไอตัวนี้ตัวแอมโป
แอมโป สิบแปดนะ
ครับผม
ครับผม
ผมใส่ทีหนึ่งก็ประมาณยี่สิบสี่กล่องสูตรนี้ประมาณยี่สิบไร่ผมใส่ไร่ละกล่อง เพราะว่าถ้าปลาไม่มีลายแล้วก็คือไม่มีอะไร แต่ถ้าปลามีลายเรามีเงินครับผม
ชัดเจนจริงๆเลยเนาะคนดี
เราจำเป็นที่จะต้องสู้กับมัน ถ้าเราใช้ของที่มีคุณภาพมีประโยชน์แล้วต้นไม้มันดีใจฮะ
ที่พี่วิทูลใช้ของแอมโปสิบแปดของเรานะครับความแตกต่างที่ใช้มานะครับสองครั้งเนี่ยรู้สึกอย่างไรครับ
เมล็ดใหญ่ถ้าลายสวยน้ำหนักนี่เราไม่ต้องพูดแล้ว ถ้าเล็ดใหญ่ถ้าลายใหญ่ถ้าลายสวยน้ำหนักไม่ต้องพูด น้ำหนักแน่นอนอยู่แล้ว
การที่เราใช้แอมโปรนะครับเพียวๆกับใช้อาหารพืชร่วมกับปุ๋ยตัวอื่นก็ความแตกต่างอะไรเป็นยังไงบ้างช่วยแนะนำหน่อยครับพี่วิทูล
ครับ คือ ช่วงที่ผมใช้ในนี้ในแปลงนี้นะ
ครับ
ครับ
คือหนึ่งผมใช้อยู่สองตัว ตัวแอมโปรหนึ่ง
ครับ
ครับ
อีกตัวหนึ่งคือปุ๋ยเคมีคือสี่หกศูนย์ศูนย์นี่เป็นตัวเร่งต้นแอมโปรนี่มันจะเป็นตัวปรับให้เป็นลายเป็นเป็นลูกให้ได้ คือถ้าต้นสมบูรณ์แล้วเราใช้ตัวนี้ปั๊บสมบูรณ์ทันที คือเราใส่สี่หกศูนย์ศูนย์ไปก่อน
ครับผม
อยู่ได้สักเดือนแล้วก็ใส่ตัวนี้
โดดๆเลยใช่ไหมฮะ
อืม
โดดๆเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่ผมใช้อยู่ในแปลงนี้มีแค่สองตัวคือหนึ่งสี่หกศูนย์ศูนย์กับแอมโป
อาหารพืช
ความแตกต่างจากเมื่อก่อนนะครับเรามาใช้แอปโปของเราสิบแปดนะครับเพิ่มขึ้นหรือไม่ครับ
คือเมื่อก่อนนั้น
ครับผม
ปัจจุบันตอนนี้ตอนนี้จะดีกว่า
อ่ะ ดีกว่าครับดูคำพูดของพี่วิทูลของเรานะฮะ
ตอนนี้จะดีกว่า ถ้าว่าเป็นหน้าฝนนี่สามวันแทงทีสามวันแทงที
โอ้โห
เพราะว่ามันสุกไวฮะแอมโปเป็นอาหารที่ว่าผมว่าปาล์มต้องการอย่างแรงเลย
ครับ
โอ้โห
เพราะมันกินแล้วมันถ้ามันได้กินแอมโปนี่แล้วมันจะทำให้สมบูรณ์แล้วมันทำให้เป็นรูปเป็นลายที่
สาใต้เลยครับ
น่ารักอย่างแรง
อือหือมาครับ
อือหือ
อ๋อปริมาณการใช้นี้หมายถึงว่าเวลาผมใส่ผมใส่ห้าช้อนกินข้าวฮะ
ปริมาณ
ห้าช้อนของเอาช้อนช้อนกินข้าวช้อนแกงเนาะ
ช้อนกินข้าว ครับช้อนกิน
สอง
ครับผม
ข้าวเนี่ย
ต่อ
ห้าช้อนต่อต้นห้าช้อนต่อต้น
ครับอืม
ในยี่สิบไร่นี่ผมใส่ยี่สิบถุงไร่ละถุง
ในถุง
รายละถุง
ใส่ให้มันเต็มที่ไปนี้ให้มันกินให้อิ่มนี่จุดเด่นของมันที่ผมพูดแต่เดี๋ยวไปว่าหนึ่งคือหนึ่งทำให้ลูกใหญ่สองทลายใหญ่น้ำหนักดี วิธีใส่นี่ผมก็คือว่าใส่ห้าช้อนห้าช้อนกินข้าวใส่เป็นมุมมุมฮะไปสักห้ามุม
การลุย ครับ ห้ามุม
ครับไม่ต้องจ้างเหรอ
ไม่ต้องนึ่งละ
ทำเองทำเอง
ทำเองล้วนไหมครับ
ล้วนเลยนี่
คือ
ไม่ต้องจ้างจ้างใคร
ไม่ต้องจ้างใคร
คือไป ประหยัดต้นทุนก็คือไม่ต้องจ้างแรงงาน
หนึ่งเราไม่ต้องเราไม่จ้างใครสอง
นะครับ
สอง
ว่างๆเราก็เดินใส่เองนี่
โอ
เพ้ราะเราดูจากธรรมชาติดีแล้วเราใส่ได้เลย
คือสะดวกการใช้ไม่ต้องแบก
ไม่ต้องแบกไม่ต้องยุ่งอะไร
น้ำหนักเบา
เบาไม่ต้องยุ่งอะไร
ครับ
อืม
ทั้งสิ้น
สะดวก
นี่แหละครับ
ครับใบใจฮะอันนี้ใบใจที่สุดมันก็ต้นนู้นนะต้นต้นข้างแดงนั้นก็เมื่อก่อนไม่เป็นเลย
ครับ
อืม
พอได้ใส่ปั๊บมันโผล่ขึ้นมาบ้างเหรอได้ผลนะตัวนี้
นะครับ
การันตีเนาะ
ครับผม
ครับ
จะบอกว่าพี่ทุนการันตีไงครับให้กับแอปโปรสิบแปดของเราฝาก
ก็ฝาก พี่น้องชาวสวนปาล์มหน่อยครับว่า
ครับผม
คือถ้าทุกคนดูนี้แล้ว ถ้าได้ฟังผมพูดแล้ว
บอกที่อยู่ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับสวนพี่วิทูล
ครับ ของผมแล้วมาดูได้แล้วผมมั่นใจว่าคนตามนี้เขาอิจฉาผม
ครับ
อิจฉาเลยครับที่ไหนครับ
เขาเห็น ที่ตะปานนี้แหละ
ตาปาน
อ่าฮะ
ครับอำเภอพุนพิน
อำเภอ พุนพินจังหวัด
จังหวัดสุราษฎร์ธานีเพราะว่าเขาเห็นผมว่าเขาเขาอิจฉาผม
ครับ
เพราะว่าเขาเห็นผมขายนี่ว่าอาทิตย์หนึ่งนี่ก็ตีว่าสามวันนี้
ได้ขายตลอด
ได้ขายหนอด
เอ่อเก็บตลอดนะครับ
ครับ
สามวันนะครับได้ขายตลอดกับพี่วิทูลของเราครับ
ไม่เชื่อมาดูได้เลย
ก็อยากจะฝากนะครับคนที่ ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับสนใจนะครับติดต่อนะครับ สอบถามโทรมานะครับ
ข้างล่างเลยครับ
ตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างเลยนะครับถ้าสนใจ
ครับผม
แอมโปร สิบแปด ของเรานะครับถ้าอยากได้ผลลัพธ์แบบพี่วิทูลครับ
ต้องยกให้ครับ
โทรมาได้เลยครับ
นี่ก็จะได้นี่นี่ก็กะว่าจะสั่งอีกสักสองโหลแล้วนี่
โอ้โหวันนี้จะสั่งอีกสองโหลนะฮะเป็นไงฮะ
เพราะว่า ความต้องการมันมันนั่นอยู่แล้ว
นี่
แต่ว่าเราต้องสั่งอยู่แล้วสองโหลนี่
ครับ โอ้โหถูกใจจริงฮะ
พอพอได้ใส่แปลงนี้ฮะ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณนะครับพี่วิทูลเจ้าของสวนปาล์มที่ใส่ใจการดูแลผมนี่ถือว่าแกเป็น เจ้าของสวนที่สุดยอดในความคิดผมนะครับแล้วก็ถือว่ายกให้นิโป้ให้กับแอปโปสิบแปดของเราเลยครับพี่วิทูลครับยกให้ฮะ ขอบคุณมากครับผม